การวิพากษ์วิจารณ์คุณกันเนี่ยเราสามารถวิจารณ์เต็มที่คุณสนธิยาก็ไปแจ้งความที่กองปราบนะไปร้องปปงตรวจสอบก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเราจะไปกลัวทำไมนะครับในเมื่อเราทำความดีเพราะฉะนั้นถ้าทำความดีแล้วไม่ต้องกลัวสอบไปเลยผสมภาษีเสียไหมบ้านราคาสามสิบล้านเจ็ดสิบล้านจริงไหมใส่ชื่อตัวเองหรือใส่ชื่อเมียหรือใส่ชื่อใครซื้อรถซื้อลาใส่ชื่อใครเขาก็อยากจะรู้นะเราเอารถมาถ่ายลงถ่ายรูปมาทำเป็นโปรฟงโปรไฟล์คนก็สงสัยคิดว่าเป็นรถเรา นะครับถ้าไม่ใช่แล้วเราไปนั่งอยู่ในรถราคาแพงทำไมนะครับเอาเงินที่ไหนไปซื้อบ้านซื้อช่องโควต้าสลากมีไหมคนก็ตั้งคำถามกันไป
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ก็ย้อนมาดูตัวเรา นะช่วงนี้สงคราม สงครามรับบริจาคกำลังแรงกันจอมพลังก็โดนตั้งข้อสงสัยเยอะแยะ นะครับนะครับก็ทำความดีอย่าท้อ นะครับการกันจอมพลังทำ ความดีอย่าท้อนะครับอย่าท้อครับใครเข้ามามาตรวจสอบมาตั้งข้อสังเกต อย่าไปอย่าไปอย่าไปท้อ นะเรามีหน้าที่ชี้แจงก็ชี้แจงไป นะครับสมัยก่อนอคุณกันก็ตรวจสอบคนอื่นเขา นะใช้ วิธีการที่ค่อนข้างจะรุนแรงคำพูดคำจาอะไรต่างๆ พาออกพาไปออกรายการดังๆเช่นโหนกระแสบางรายการนู่นรายการนี่ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถึงวันนี้เราโดนตรวจสอบบ้างก็อย่าไปท้อใจ นะครับคนดีตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบได้นะครับคนดีนะ ฮะตรวจสอบได้นะ ผมเองก็โดนตรวจสอบโดนทัวร์ลงโดนอะไรเรื่องธรรมดา นะครับการที่สังคมออกมาตรวจสอบคุณกันจอมพลังเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะ นะครับนะอย่างที่คุณพุทธอภิวรรณพูด นะครับมันคือการชำระล้างนะทำความสะอาด นะครับถ้าคุณคุณกันดีจริงไม่ต้องกลัวครับ เห็นมีข่าวแบบตั้งทีมทนายใครมากล่าวหาอาจจะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีอย่าไปทำเลยครับ ดูกรณีของผู้กองธรรมนัส นะครับที่ให้สัมภาษณ์ว่าเอ้ยใครมาวิจารณ์ผมเสียหายผมพาไปกินข้าวเย็นที่พะเยานะครับแล้วก็ที่ภาคใต้ตากใบ นะครับนะสุดท้ายเป็นไง คนก็วิพากษ์วิจารณ์ท่านเป็นถึงรองนายกนะท่านก็ไม่ควรจะแจ้งความจับประชาชน นะครับนะการไปแจ้งความคนวิพากษ์วิจารณ์ผมว่าไม่เกิดประโยชน์นะคุณกันจอมพลังเขาลองไปคิดดู นะ นะครับกรณีของผู้กองธรรมนัสที่บอกว่ามีการแจ้งความบุคคลที่แสดงวิพากษ์วิจารณ์นะ <coughs> เท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบคดีหรือเท่าไหร่นะครับนะครับ เข้าใจนะครับนะเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องไปตั้งทีมกฎหมายตรวจสอบใครวิพากษ์วิจารณ์ใครตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตจะไปฟ้องร้องเขา นะครับนะผมอยากจะกราบเรียนนะว่าการการสงสัยการตั้งข้อสังเกตมูลนิธิกันจอมพลังทำได้ตามกฎหมาย เพราะอะไรเป็นบุคคลสาธารณะ ไปตั้งมูลนิธิขึ้นมาคนก็สงสัยว่าการบริจาคแต่ละครั้งขออนุญาตหรือเปล่านะครับและอยากจะทราบว่า นะครับอยากจะทราบว่าอะไรเขาเรียกเอาเงินไปใช้อะไรบ้างรายรับรายจ่ายมันยังไม่ได้รับการชี้แจงประชาชนก็สงสัยเพราะเงินประชาชน นอกจากนั้น การทำงานของคุณกันก็มีการเข้าไปในบริเวณที่หวงห้าม นะครับเขตกฎอัยการศึกชายแดนคนก็สงสัยมันเกี่ยวกับความมั่นคงเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่เลยไปทำคอนเทนต์ไปขึ้นเครื่องบิน อะไรต่างๆมันมันมันมีพฤติกรรมที่มันดูน่าสงสัยไปหมดว่าทำไมคนอื่นไม่สามารถขึ้นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ได้ นะฮะ นะครับแล้วก็ไปสั่งซื้อยุทโธปกรณ์เสื้อเกราะคนก็ต้องสงสัย นะครับจะไปฟ้องร้องอะไรใครฟ้องไปผมว่าก็แพ้คดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยังนักกฎหมายทั้งหลายนะครับ นะกรณีคุณกันวิธีการง่าย ง่ายง่ายที่สุดนะฮะก็คือว่าอะไรเขาสงสัยแล้วก็ตอบคำถามเขาอยากดูรถอ่ะคุณกันบอกแลมโบก็ไม่มี เอ่อมีรถอะไรแลมโบเฟอร์รารี่ไม่มี นะครับอ่าก็ก็เอาหลักฐานมาดูไม่มีและไอ้รถที่เราไปถ่ายรูปไปถ่ายทำไม คนก็สงสัยว่า อ่าไปถ่ายรูปกับรถอ่ารถไม่ใช่ของเราเลยไปถ่ายรถคนข้างบ้านหรือเปล่าเขาก็สงสัยว่ารถพวกนี้เป็นใครทำไมไปถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆนะครับรถนำเข้าถูกกฎหมายมันก็ตอบไปครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนดังเราก็ไม่ควรไปยืนถ่ายรถ ถ่ายรูปรถของคนอื่นถ้าไม่ใช่รถเรานะคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเรารวย ตอนนี้สังคมก็เลยถามว่าเอ๊ะช่วยเหลือสังคมทำไมรวยจังเขาก็ตั้งคำถามจะไปฟ้องร้องเขาเรื่องอะไรครับ เรื่องเสื้อเกราะเรื่องอะไรต่างๆเขาสงสัย ท่านสสโตโต้ท่านก็สงสัยแล้วท่านก็เคยติดคุกมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องการไอ้ซื้อยุทโธปกรณ์ท่านก็ห่วงใยจะไปฟ้องอะไรเขา นะครับเขาก็สงสัยครับ ทหารเนี่ยมีงบประมาณทำไมไม่จัดซื้อเองทำไมมาให้คุณการมีมาช่วยเหลือหาเสื้อเกราะ นะครับเป็นช่องทางในการหลบเลี่ยงกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างหรือเปล่ากองทัพอ่อนแอไหม นะครับไม่มีความพร้อมไหมเพราะ นะครับมันก็กระทบเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณทหารตั้งสองแสนกว่าล้าน นะครับมันกระทบไปหมดอะเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์คุณกันเนี่ยเราสามารถวิจารณ์เต็มที่คุณสนธิยาก็ไปแจ้งความที่กองปราบนะไปร้องปปงตรวจสอบก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เราจะไปกลัวทำไมนะครับในเมื่อเราทำความดีเพราะฉะนั้นถ้าทำความดีแล้วไม่ต้องกลัว นะครับตรวจสอบไปเลยผสมภาษีเสียไหมบ้านราคาสามสิบล้านเจ็ดสิบล้านจริงไหมใส่ชื่อตัวเองหรือใส่ชื่อเมียหรือใส่ชื่อใคร ซื้อรถซื้อลาใส่ชื่อใครเขาก็อยากจะรู้ นะเราเอารถมาถ่ายลงถ่ายรูปมาทำเป็นเอ่อโปรฟงโปรไฟล์คนก็สงสัยคิดว่าเป็นรถเรา นะครับถ้าไม่ใช่แล้วเราไปนั่งอยู่ในรถราคาแพงทำไม นะครับเอาเงินที่ไหนไปซื้อบ้านซื้อช่องโควต้าสลากมีไหมคนก็ตั้งคำถามกันไป นะสองแสนหรือแสนกว่าฉบับมีอ้าวไม่มี นะครับทำธุรกิจในนามตัวเองหรือเปล่าหรือใช้นอมินีไหมคนก็สงสัยอ่ะ นะครับเพราะมันมีข่าวเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องคุณกันเนี่ยลองไปถามคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์รายการเจาะลึกทั่วไทยเขาก็มีข้อมูลมีอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้องตอบให้ได้ว่าโควต้าสลากมายังไงเป็นยังไงคือการทำธุรกิจเดี๋ยวนี้ นะครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณกันนะผมอยากจะให้ความรู้นะที่ผมได้ข้อมูลมาถ้าธุรกิจสีเทาเนี่ยนะนะสมมุตินะ นะครับนะธุรกิจสีเทามันก็ต้องใช้นอมินี นะครับนะตั้งบริษัทก็ใช้นอมินีกรรมการก็นอมินีรถบ้านทรัพย์สินนอมินีหมด นะครับนะมูลนิธิก็ปลอมใช้ลูกน้องออกหน้านี่สำหรับธุรกิจสีเทานะผมไม่ได้หมายถึงคุณกันจอมพลังนะเพราะว่า มูลนิธิที่มีปัญหา เจ็ดแปดร้อย มูลนิธิไม่เชื่อเราไปถามอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมูลนิธิมี ห้าพัน กว่าถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เอฟ ซี อยู่กรมการปกครองเขาบอกโอ้ยอาจารย์ครับมูลนิธิเถื่อนๆเยอะตั้งขึ้นมาบังหน้า นะครับออของนักการเมืองก็เยอะหลิวล้อขี้ข้านักการเมืองเต็มไปหมด นะครับแล้วก็มารับบริจาคบ้าง นะครับเอาเงินเข้ามาก็ใช้ในการซื้อเสียงบ้างอะไรบ้าง เพราะอะไรมันเลี่ยงกฎหมายพรรคการเมืองได้เพราะฉะนั้นกรณีของกันจอมพลังถือเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ นะครับในการที่คนตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามไปที่กันจอมพลังเนี่ยมันจะได้รู้เลยว่าการทำมูลนิธิ นะครับเราจะต้องไปไง ไม่ใช้นอมินีนะแต่นะครับเป็นประโยชน์มากส่วนของคุณกันจะเป็นนอมินีหรือไม่ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป นะครับแล้วก็การขอรับบริจาคมูลนิธิทำไม่ได้ มันจะต้องขออนุญาตเป็นรายครั้งนะครับพอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยไม่มีการรับบริจาคแล้ว นะครับใครจะกลับมาช่วยเหลือประชาชนก็ช่วยไปแต่อย่ารับบริจาค นะครับนะนะครับไม่ต้องรับบริจาคนะฮะช่วยก็ช่วยไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบนะเรื่องการรับบริจาคแล้วก็เรื่องงบประมาณทหารนี่เรื่องใหญ่ นะครับแล้วก็การตั้งมูลนิธิเลี่ยงกฎหมายพรรคการเมืองนะครับเอาเงินดำเงินเทาเข้ามูลนิธิ แล้วก็ใช้ในการซื้อเสียงช่วยชาวบ้านอะไรต่างๆนะครับเป็นช่องทางที่เอาเปรียบการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยถ้าเป็นพรรคการเมืองเนี่ย นะครับเธอตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับใครจะบริจาคมันต้องประกาศชื่อเลยใครในกอในขอในงอ นะครับเจ้าของบ่อนเจ้าของซ่องสแกมเมอร์มันจะมีชื่อแต่ถ้าเกิดเป็นตั้งเป็นมูลนิธิ นะครับมันก็ไม่รู้ว่าใครเอาเงินดำเงินเทามาบริจาคนะครับวันนี้ประชาชนเริ่มรู้แล้วโอ้โหมูลนิธินี่แม่งอันตราย นะครับนะเอามาสร้างชื่อเสียงช่างอะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นกรณีของคุณกันจอมพลังเนี่ยสังคมได้ประโยชน์วิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวโดนฟ้องร้องครับไม่ต้องกลัวคำขู่ครับ นะครับคนดีตรวจสอบได้คนดีไม่ต้องขู่ชาวบ้าน นะครับคนดีตรวจสอบได้เชื่อผม นะครับนะนะครับนะผมเชื่อถ้าเกิดว่าคุณกันจอมพลังไปฟ้องใครเนี่ย นะครับรับรองมันก็จะเป็นกระแสขึ้นมาอีกว่าเอ้ยคุณเป็นคนดีต้องตรวจสอบได้ไม่ใช่คนดูคนดีข่มขู่คน วิพากษ์วิจารณ์ใครตั้งใครขี้สงสัยฟ้องหลายคดีหน่อยนะครับผมว่ายิ่งฟ้องมาคุณกันยิ่งเสีย นะครับผมดูข่าวบอกโอ้โหตั้งทีมทนายเยอะแยะทีมใหญ่ทีมโต ที่ผมได้ทราบมาก็มีทนายดังๆด้วยคอยดูถอดเทปคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะครับยิ่งไปฟ้องร้องเขานะครับพอฟ้องเสร็จเขาได้คำฟ้องมาเขาก็มานั่งแถลงข่าวเอามาแฉอีกอะไรต่างๆไม่เกิดประโยชน์ นะครับพิสูจน์ความจริงไปใครเขา ตั้งข้อสังเกตก็ตอบไปเขาอยากดู statement ก็เอาไปให้เอาไปให้พุทธอภิวันดูหน่อย รถลาเขาสงสัยไม่มีรถก็ว่ามาทุกวันนี้ขับรถอะไรล่ะแล้วที่ผ่านมาที่ขับรถราคาแพงๆนี่เอามาจากไหนรถขนข้างบ้านหรือเปล่าหรือใช้นอมินีสังคมเขาอยากรู้ก็ตอบคำถามก็จบ นะครับนะทุกอย่างฮะ นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ากลัว นะคนดีอย่ากลัวการตรวจสอบนะเออนะครับอย่าตรวจอย่าจับผิดคนดีอย่าไปคิดอย่างนั้นถ้าเราดีจริงไม่ต้องท้อหน้าตาไม่ต้องเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องของคุณกันจอมพลังยาวครับ แล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยเขาเอาตายเลย มีส้มไม่มีเทา นะครับเพราะส้มไม่เอาเทา นะครับส่วนใครเทาก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปในแง่การเมืองเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เป็นไงเอาเรื่องตั้งกระทู้ในสภา นะปล่อยของค่อยๆปล่อยมา <coughs> อยากได้หลักฐาน นะครับเดี๋ยวเขาก็เอาหลักฐานออกมาก็อย่างลักษณกบอกนะหลักฐานจะทิ่มตาอยู่แล้วบอกไม่มีหลักฐานเขาค่อยๆปล่อยครับปล่อยไปเรื่อยๆ นะครับนะนะครับเพื่อกระตุ้น นะกระตุ้นสังคมให้เห็นความสำคัญของพวกสีเทาพวกสแกมเมอร์พวกเว็บพนันออนไลน์ตอนนี้มันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดแล้ว นะครับตำรวจก็จับไม่ไหว ผมคุยกับตำรวจวันก่อนไปนั่งกินเหล้ากินไวน์เขาบอกว่ามันจับไม่ไหวแล้วครับพี่เดตำรวจมันแค่ปลายทาง <coughs> นะแค่ปลายทางเนี่ยมีมีดีอีกระทรวงดีอีมีไว้ทำไมล่ะ นะครับกระทรวงดีอีมีไว้ทำไมก็มีหน้าที่ดูแลพวกเอ่อเอ่อมีหน้าที่ดูแลปราบปรามเว็บพนัน นะครับบางคนบอกเอ่อดีอีเนี่ยมีไว้ทำไม ดูแลเว็บหรือปราบเว็บคนก็ตั้งคำถามไป นะครับไม่ใช่ว่าใครตั้งคำถามหน่อยเอ้ยตั้งทีมทนายฟ้องเลยไม่มีใครเขากลัวพวกคุณหรอก ถ้าใครโดนกลุ่มพวกนี้ฟ้องก็นะนะปรึกษาทนายใกล้บ้านท่านเลย นะ <coughs> นะมันไม่ใช่หรอกมันสามารถวิจารณ์ได้ กระทรวงดีอีดูแลเทคโนโลยี นะครับนะประสานกับตำรวจในแต่ละเดือนก็ต้องคอยดูว่าในโซเชียลเนี่ยมีเว็บพนันกี่เว็บแล้วก็ส่งให้ตำรวจตำรวจไซเบอร์ สองหน่วยงานก็ต้องติดตามผลงานเนี่ยเฮ้ยส่งไปแล้วเองจับไหม นะครับถ้าไม่จับก็เอาออกมาประจานแต่ทุกสองหน่วยงานทำงานยังไงล่ะ นะมันไม่เกี่ยวกับตำรวจอย่างเดียวมันเกี่ยวกับดีอีด้วยต้องช่วยกัน นะครับเพราะนั้นตำรวจก็ต้องจับ หน่วยงานของรัฐไม่ใช่รับเป็นรายเดือนจับเฉพาะไอ้พวกที่จ่ายไม่ตรง เหมือนกับไอ้ผ่อนค่างวดไอ้คนไหนไม่จ่ายกูก็จับอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือซึ่งผมไม่เชื่อหรอกเพราะตำรวจไทยดีอีไทย คนดีๆทั้งนั้นนะ นะครับนะฮะอย่างที่ท่านรัฐมนตรีคนใหม่ลูกชายคุณเนวินชัยชนกบอกยังไม่ทันได้รับตำแหน่งเลยมาจ่ายให้กูเดือนละสี่สิบล้านแล้วไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จสมมติว่าเป็นเรื่องจริงก็แสดงให้เห็นว่า ที่ผ่านมามีการจ่ายเงินสินบนให้กับรัฐมนตรีเดือนละสี่สิบล้านจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีทำไมมาเจอคุณชัยชนกถึงจ่ายสี่สิบล้านมันก็น่าคิดนะ นะครับนะคนที่ไม่รับสินบนมีคนจะกล้าเอาสินบนมาให้เนี่ย นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยนอกจากตำรวจมันมีดีอีมีหน่วยงานอื่นเยอะแยะต้องช่วยกันปราบปราม นะครับไอ้เว็บพนันออนไลน์มันเต็มโซเชียลครับ นะครับแต่ไม่มีใครกล้าจับ บางคนก็พูดกันในวงเล่าบอกว่าถ้าจับแล้วจะเอาที่ไหนกินนะ นะครับไหนจะค่างวดค่าผ่อนรถค่าเทอมลูกค่าอะไรต่างๆอันนั้นเขาพูดเล่นกันในวงเล่านะเพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าหน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยจะเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะท่านนายกหนู นะครับนะนายกหนูเนี่ยนายกอนุทินเนี่ยเข้ามาสั้นๆ สามสี่ เดือนเนี่ยต้องสร้างผลงาน